สวัสดีครับ ต้อนรับสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรนะครับ ท่านผู้ฟังคิดว่าตัวเรื่องราวเกี่ยวกับสวัสดิการที่บริษัทให้กับพนักงานเนี่ยมันมีความสำคัญมากน้อยแค่ไหน จริงๆแล้วปัจจุบันเนี่ยนะครับตัวระบบสวัสดิการเองเนี่ยเป็นระบบที่ถือว่ามีความสำคัญมากขึ้นเยอะนะฮะเมื่อเทียบกับในอดีตที่ผ่านมา เราจะเห็นได้ว่าบริษัทขนาดใหญ่ในอดีตนะฮะมักจะมีแต่บริษัทขนาดใหญ่ที่จะมีการจัดสวัสดิการที่ดีให้กับพนักงาน แต่ปัจจุบันเนี่ยทั้งขนาดกลางรวมถึงบริษัทขนาดเล็กนะครับเล็กในที่นี้หมายถึงว่าด้วยจำนวนพนักงานอาจจะไม่เยอะนักนะครับแต่ว่าด้วยยอดขายอย่างเช่นพวกสตาร์ทอัพเนี่ยที่ scaling ได้ค่อนข้างดีเนี่ยกลุ่มบริษัทเหล่านี้ก็มีนโยบายในการจัดสวัสดิการที่ดีเทียบเท่ากับบริษัทใหญ่ๆได้ด้วยเช่นกันนะครับมันก็เลยทำทำให้การแข่งขันในเรื่องของสวัสดิการเนี่ยมันทวีความรุนแรงมากขึ้นเรื่อยๆ ตัวพนักงานเองที่จะตัดสินใจเข้าร่วมทำงานกับองค์กรเนี่ยในอดีตก็มักจะมองแค่เพียงตัวเงินเดือนค่าจ้าง คือถ้าเขารู้ว่าเราเข้าเขาเข้าทำงานกับองค์กรขนาดกลางหรือขนาดเล็กเนี่ยในความคาดหวังของเขาเขาจะไปมองในมุมของค่าจ้างค่าตอบแทนที่อาจจะดูมีความสำคัญเยอะหน่อยในการตัดสินใจ แต่ถ้าเขาตัดสินใจเข้าร่วมกับองค์กรขนาดใหญ่ อันนี้เขารู้อยู่แล้วว่าถ้าเป็นบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยสวัสดิการดีแน่นอนนะครับ ดังนั้นก็ตัดสินใจได้ไม่ยากในแง่ของการเข้าทำงาน แต่ปัจจุบันเนี่ยกลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นขนาดกลางขนาดใหญ่หรือขนาดเล็กนะครับ มุมมองของพนักงานต่อเรื่องนี้มันค่อยๆเปลี่ยนเด็กส่วนหนึ่งนะครับที่จบใหม่มากับ Gen Z Gen Y บางส่วนที่เป็น Gen Y ปลายๆนะครับ ก็มักจะมองในเรื่องของสวัสดิการพนักงานมากขึ้น เปรียบเทียบไม่ใช่แค่ค่าจ้างเงินเดือนละ จะมองเรื่องของสวัสดิการด้วย ว่าจริงๆแล้วองค์กรนี้จัดสวัสดิการอะไรที่มันนอกเหนือจากกฎหมายให้กับพนักงานด้วยหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ก็เลยทำให้มีผลนะฮะทำให้องค์กรหลายองค์กรพยายามที่จะจัดระบบสวัสดิการที่ดีแข่งในเรื่องของสวัสดิการใหม่ๆมากขึ้น อย่างหลายๆท่านอาจจะเคยอ่านเจอนะครับ ธุรกิจที่ไม่ได้ใหญ่นักแต่จัดสวัสดิการที่สอดคล้องกับชีวิตกับความเป็นอยู่ของพนักงานมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการเล็กๆนะฮะ อย่างเช่นให้พนักงานหญิงเนี่ยได้ไปสระผมทำผมได้ มันก็ดูแล้วมันอดีตไม่ค่อยมีสวัสดิการพวกนี้ แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นว่ามันมีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น ซึ่งมันก็อยู่ที่ไอเดียอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของผู้บริหารของชาว เอช อาร์ ทั้งหลาย ที่จะเอาสิ่งที่มันเป็นองค์ประกอบของชีวิตประจำวันของพนักงานเนี่ยเข้ามาเสริมสร้างเข้าไปในระบบสวัสดิการของบริษัท อันนี้ก็ถือเป็นความท้าทายอย่างหนึ่งนะครับในยุคนี้ อย่างไรก็ดีเมื่อสองวันก่อนนะครับผมได้อ่านรายงานฉบับหนึ่งเป็นการสำรวจสวัสดิการ นะครับ เป็นรายงานที่มีชื่อว่า Health and Wellbeing at Work นะครับ ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเว็บไซต์ ซี ไอ พี ดี นะครับ ซึ่งเป็นเว็บไซต์ทางด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลนะฮะ ที่เรียกว่าใหญ่มากของทางอังกฤษเนี่ยนะครับ เขาทำการสำรวจ แล้วก็รายงานฉบับนี้ออกมาในเดือนเมษายน สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีประเด็นของสวัสดิการที่เขาสำรวจในช่วงปีหนึ่งที่ผ่านมาคือตั้งแต่ ยี่สิบ ถึงปี ยี่สิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็คือหนึ่งปีนะครับ ในช่วงที่โควิดกำลังระบาดเนี่ย จริงๆแล้วความสำคัญในเรื่องของสวัสดิการที่เขาแชร์มาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าเน้นมากๆ คือองค์กรที่ปัจจุบันนี้พยายามที่จะสร้างสรรค์ระบบสวัสดิการเข้าไปเนี่ย จะเน้นในมุมของสวัสดิการทางด้านสุขภาพเยอะทีเดียวนะครับ เช่นอะไรบ้าง ก็จะมีตั้งแต่การตรวจวัดสายตาให้กับพนักงาน นะ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานในระดับไหนก็แล้วแต่ก็จะจัดสวัสดิการนี้ให้ตรวจวัดสายตาแล้วก็บางแห่งมีการให้เป็นเงินช่วยเหลือด้วยนะครับ ในการที่จะตัดแว่นสายตาเพื่อใช้ในการทำงานโดยเฉพาะพนักงานที่มีอายุเกินกว่า สี่สิบถึงสี่สิบห้า ขึ้นไปที่สายตาเริ่มที่จะเรียกว่าสายตายาวนะครับ เป็นสายตาคนแก่ที่ต้องใช้แว่นในการอ่านหนังสือ มองตัวหนังสือตัวเล็กๆก็จะมีปัญหาในการใช้การอ่านจากหน้าคอมพิวเตอร์หรือในการอ่านจากโทรศัพท์เพื่อทำงาน องค์กรก็จะจัดสวัสดิการตรงนี้ให้ด้วยอันที่สองที่เริ่มมีมากขึ้นเรื่อยๆ แม้กระทั่งในบ้านเราเองก็มีนะครับ ก็คือในอดีตเนี่ยอาจจะมีแค่เพียงการฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่ ซึ่งหลายองค์กรรวมทั้งในประเทศไทยด้วย ก็มีการจัดสวัสดิการตรงนี้ฟรีให้กับพนักงานได้มีโอกาสฉีดวัคซีน ป้องกันไข้หวัดใหญ่นะครับ แต่ในปัจจุบันก็เริ่มมีเรื่องของวัคซีนเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาในปีที่แล้ว ซึ่งในประเทศไทยเขาฉีดฟรีอยู่แล้ว แต่ในอนาคตนะครับ ต่างประเทศเองก็มองว่าถ้าโรคนี้ยังอยู่เป็นโรคประจำถิ่นไปแล้วเนี่ย เขามีนโยบายเพิ่มเติมคือจะให้ฉีดวัคซีนตรงนี้ด้วย โดยที่จัดเป็นสวัสดิการของพนักงานไปด้วย เพราะว่าตัวไวรัสตัวนี้มันค่อนข้างจะแพร่เร็ว แล้วมันเกิดผลกระทบรุนแรงนะครับ ทำให้มัน มันเชื้อมันแพร่เร็วมาก การทำงานอาจจะมีผลกระทบขึ้นมาได้ ก็เลยมีการจัดสวัสดิการตรงนี้ขึ้นมาเท่าที่ผมคุยกับผู้บริหารในบริษัทในประเทศไทยก็มีดำริตรงนี้หลายองค์กรขึ้นมาแล้วนะครับ ว่าถ้าอนาคตมันเป็นอย่างนี้จริงๆ แล้วรัฐไม่ได้จัดเรื่องของสวัสดิ เอ่อ วัคซีนฟรีแบบเนี้ย องค์กรจะจัดให้ ก็คือสนับสนุนให้พนักงานที่ฉีดได้ก็ไปฉีด โดยที่องค์กรมีเงินงบประมาณก้อนหนึ่งมาสนับสนุนในเรื่องนี้นะครับ สวัสดิการตัวถัดไปที่มีขึ้นเยอะมากจากผลการสำรวจครั้งนี้ก็คือเรื่องของการจัดการให้คำปรึกษาทางด้านโภชนาการในการดูแลสุขภาพให้กับพนักงาน เรียกว่าบางองค์กรนี่มีนักโภชนาการมานั่งเลยนะฮะ ถ้าพนักงานคนไหนต้องการที่จะลดพุง ลดความอ้วน ลดไขมัน เพิ่มกล้ามเนื้ออะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เพื่อทำให้สุขภาพตัวเองแข็งแรงเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปปรึกษากับนักโภชนาการเหล่านี้ได้ ให้เขาออกแบบเมนูอาหาร เช้ากินเท่าไหร่ กลางวันกินเท่าไหร่ เขาจะสอนให้กับพนักงานทุกคนให้สามารถที่จะประเมินแคลอรี่นะครับ ก็คือเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ว่า take in กับเอาออกไป เอาเข้า เอาออกเนี่ย ในปริมาณแบบไหนที่จะทำให้ร่างกายอยู่ในเรียกว่ามีภาวะโภชนาการที่ดีนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสวัสดิการหนึ่งที่น่าสนใจ บ้านเราอาจจะยังน้อยอยู่นะฮะในการจัดเรื่องพวกนี้ก็จะมีพวกคล้ายๆเป็นที่ปรึกษาส่วนบุคคล personal trainer ขึ้นมา แต่ผมเชื่อว่าอนาคตเนี่ยน่าจะมีละ หลายองค์กรก็เริ่มที่จะมีไอเดียว่าเออเราจะมาทำตรงนี้ดีไหมนะครับ ก็คือการจัดคำปรึกษาทางด้านโภชนาการนะครับตัวที่สี่เป็นสมาชิกฟิตเนส อันนี้บ้านเรามีค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งในต่างประเทศเองก็สนับสนุนเรื่องนี้มากขึ้น ก็คือองค์กรไปเป็นสมาชิกให้ แล้วก็พนักงานเองก็ไปใช้บริการ หรือบางแห่งก็ให้พนักงาน คือบริษัทไม่ไปเสียต้นทุนตรงนี้จมลงไปทั้งหมด เพราะเขาเชื่อว่าสไตล์การใช้ชีวิตในการออกกำลังกายของพนักงานแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะให้เป็นเงินก้อนหนึ่งที่เรียกว่าเป็นเงินสวัสดิการให้กับพนักงานเพื่อใช้ในการพัฒนาตัวเองนะครับ ในการพัฒนาตัวเองไม่ว่าจะเป็นการไปเข้าเรียนหลักสูตรที่ตัวเองชอบ ก็จะมีงบประมาณก้อนหนึ่งนะครับ ก็คีย์เข้าไปในระบบเพื่อเบิกจ่ายเงินก้อนนี้ว่าเขาไปเข้าหลักสูตรเรื่องของการ โยคะนะฮะ บางคนก็ไปเข้าหลักสูตรการวาดรูปสีน้ำต่างๆ แต่บางคนก็ใช้ในการฟิตเนส บางคนก็เข้าสปา ซึ่งตรงนี้ก็ถือเป็นการให้อิสระกับพนักงานในการที่จะสร้างเรื่องของสวัสดิการที่ดีสุขภาพทั้งทางด้านสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพจิตนะครับ โดยที่มีงบประมาณก้อนหนึ่งแล้วก็ให้คุณไปใช้ตามไลฟ์สไตล์ของตัวเองนะครับ ถัดมาก็จะเป็นเรื่องโปรแกรมนะฮะ บางองค์กรก็เริ่มให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้มากขึ้นนะฮะ ให้มีเครื่องมือติดตามทางด้านสุขภาพนะครับ พวก Fitbit นะฮะต่างๆ นาฬิกาที่ตรวจวัดการเดินการเต้นของหัวใจ ก็สนับสนุนให้มีอุปกรณ์เหล่านี้ติดตัวเพื่อจะได้ดูแลสุขภาพตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็เพิ่มรายการตัวถัดไปก็เป็นเพิ่มรายการในการตรวจสุขภาพประจำปีของพนักงาน ก็คือปกติจะตรวจเป็นรายการมาตรฐาน บางองค์กรก็เพิ่มลึกขึ้นเยอะขึ้น แต่ผมว่าเชื่อว่าอันนี้บ้านเราก็มีอยู่แล้วล่ะ ก็คือแบ่งเป็นช่วงอายุเลย หลายองค์กรนี่แบ่งเป็นช่วงอายุพนักงาน ยี่สิบถึงสามสิบ สามสิบถึงสี่สิบห้า สี่สิบห้า ขึ้นไป โดยที่จะมีโปรแกรมการตรวจสุขภาพที่ต่างกันไปตามวัย ซึ่งอันนี้ก็สนับสนุนนะครับ เพราะว่ามันถือว่าเป็นสวัสดิการที่ดีอันหนึ่งที่จะทำให้พนักงานสามารถที่จะดูแลแล้วก็ตระหนักในสุขภาพตัวเองในขณะนั้นนะครับ ว่าตัวเองจะต้องป้องกันหรือเอ่อรักษาอะไรบ้างในช่วงจังหวะเวลานั้นนะครับ อีกอันนึงที่น่าสนใจก็คือจัดให้มีชั้นเรียนนะครับ หรือการอบรมที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพกายสุขภาพจิตมากขึ้น ก็เชิญวิทยากรเข้ามานะครับ สอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหาร เรื่องของการใช้ชีวิตนะเรื่องของ mindset นะเรื่องของจิตใต้สำนึกต่างๆเนี่ยที่เป็นตัวส่งเสริมเพื่อไม่ให้พนักงานเครียด เพราะว่าในในต่างประเทศนี่เวลาเขาทำงานนี่เขาเครียดมากนะครับ ผมเคยไปอยู่ต่างประเทศสักพักหนึ่งเนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่าโดยเฉพาะทางฟากตะวันตกอ่ะไอ้กันกับทางอังกฤษทางทางบริเตนเนี่ยนะฮะเวลาเขาทำงานนี่เขาจริงจังมาก จริงๆญี่ปุ่นเองก็เป็นนะครับคือเมื่อไหร่เข้าออฟฟิศโป้งเนี่ย ลักษณะการทำงานของเขาจะรู้สึกแบบเป็นอีกแบบหนึ่งเลยจะแตกแตกต่างกับบ้านเรานิดหน่อยที่ผมสัมผัสคือบ้านเรายังมีจังหวะ พักบ้างมีจังหวะที่มันเฮฮาอยู่บ้างแต่เขานี่จะจริงจังมากเพราะฉะนั้นความเครียดมันเกิดขึ้นได้ง่าย เขาก็เลยมีโปรแกรมเหล่านี้ครับที่ให้มีชั้นเรียนโยคะชั้นเรียนต่างๆเชิญผู้ เชี่ยวชาญทางด้านนั้นมาบรรยายให้ฟังนะครับรวมถึงอันสุดท้ายก็คืออาจจะมีการจัดสวัสดิการพักผ่อนบางอย่างเพื่อสุขภาพอย่างอันนี้บ้านเราก็เริ่มมีแล้วอย่างเช่นการเข้าสปาการนวดเท้าการนวดผ่อนคลายคอบ่าไหล่นะครับเพื่อป้องกันพวกออฟฟิศซินโดรมทั้งหลายสิ่งเหล่านี้มันเริ่มทวีความสำคัญมากขึ้นในยุคนี้ ดังนั้นถ้าท่านเองนะครับมีโปรแกรมที่อยากจะวางแผนหรือวางระบบสวัสดิการให้กับพนักงานใหม่เนี่ยครับอยากให้คิดถึงประเด็นทางด้าน health กับ well-being ของพนักงานให้มากขึ้น เพราะว่าแค่เพียงสวัสดิการที่กฎหมายกำหนดมาเนี่ยผมว่าปัจจุบันมันไม่ค่อยเพียงพอแล้วล่ะ แล้วบางครั้งถ้าเรามองในมุมการแข่งขันเพื่อดึงดูดแล้วก็เก็บรักษาคนเก่งเนี่ยนะครับสวัสดิการพื้นฐานแค่นั้นมันเป็นแค่แบบ เรียกว่าพนักงานทุกคนไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากนักแต่กฎหมายบังคับแค่นั้นเอง แล้วนายจ้างบางคนก็บอกว่าทำแค่นี้แหละพอแล้วเอาเข้าจริงๆแล้วอาจจะแข่งไม่ได้เลยในแง่ของการต้องการคนเก่งๆเข้ามาเพราะว่าคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยเล็งไปที่ตัวสวัสดิการเรื่องพวกนี้มากขึ้นจริงๆดังนั้น เอช อาร์ เองนะครับคงต้องนำเสนอกับผู้บริหารเพื่อให้เขาเห็นความสำคัญเรื่องนี้นะครับอาจจะเราอาจจะไม่มีงบประมาณในเรื่องพวกนี้มากนักแต่เราสามารถที่จะจัดหาสวัสดิการบางอย่างที่ไม่ต้องอาศัยงบเยอะนะครับแต่พนักงานได้ส่วนนั้นไปอาจจะเป็นลักษณะความยืดหยุ่นของงบประมาณที่จะใช้ก็ได้ว่าเรามีจัดงบประมาณสวัสดิการให้คนละเฉลี่ยเท่านี้บาทเนี่ยแต่แต่ละคนสามารถเอาไปใช้ โดยยึดเอาไลฟ์สไตล์ของตัวเองก็ได้นะแต่ว่าสิ่งเหล่านี้คือสิทธิของพนักงานที่จะได้รับจากบริษัทโดยที่เน้นไปที่เรื่องของ health กับ well-being ของพนักงานเป็นหลักนั่นเอง นะครับก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้ประมาณนี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ